เอ่อจาก อี พี ที่แล้วครับพี่เราคุยกันไปแล้วว่าช่องทางที่สำคัญที่จะเอาเชื้อเข้าฟาร์มเนี่ยอันดับหนึ่งก็คือเรื่องรถ
ครับ
ว่าแต่อันดับสองเนี่ยมันคืออะไรครับพี่ชาติ
คนครับหมอหนุ่ยอันดับสองคือเรื่องคน สวัสดีครับ กลับมาพบกับเราสองคนอีกครั้งนะครับ ในสองหมอจ้อทุกเรื่อง ASF The Series
ASF อิหยังวะ
ครับ ผมหมอชาติครับ
ผมหมอหนุ่ยครับ
หมอหนุ่ยครับ วันนี้เราจะคุยเรื่อง เอส โอ พี เรื่องอะไรดีครับ
ก็จะเป็น เอส โอ พี การจัดการบุคคลครับผม
โอ้ดีเลยฮะหมอหนุ่ยรู้ไหมครับว่าเรื่องของคนเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก มันเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะที่สามารถนำเชื้อจากภายนอกเข้ามาในฟาร์มเราได้ ถ้าเราจัดการเรื่องคนไม่ดี
ว่าแต่คนที่พี่ชาติพูดถึงเนี่ยครับแบ่งออกเป็นกี่กลุ่มกี่ประเภทเหรอครับพี่
สำหรับการจัดการเรื่องคนหรือบุคคลนะฮะแบ่งออกมาเป็นสองกลุ่มหรือสองประเภท กลุ่มที่หนึ่งก็คือบุคคลภายนอก หรือผู้ที่มาเยี่ยมฟาร์มหรือเป็น visitor กลุ่มที่สองก็คือบุคคลที่ปฏิบัติงานภายในฟาร์ม
แล้วสำหรับบุคคลภายนอกเนี่ยเราจะมีการจัดการแบบไหนบ้างครับพี่
ในภาวะที่ยังไม่มีการระบาดของ ASF เราอาจจะมีอนุโลมให้มีบุคคลภายนอกนี่เข้ามาในฟาร์มเราได้ แต่บุคคลภายนอกหรือผู้มาเยี่ยมชมฟาร์มเนี่ยนะฮะจะต้องมีการแจ้งล่วงหน้าอย่างน้อยสามวัน และในระหว่างสามวันนี้นะฮะต้องมีข้อห้ามคือหนึ่งก็คือห้ามไปฟาร์มอื่นเลย ห้ามไปโรงงานแปรรูปเนื้อสัตว์โรงฆ่าสัตว์หรือสถานที่เป็นตลาดค้าเนื้อต่างๆ หรือเป็นที่เป็นพื้นที่เสี่ยงอื่นๆ ห้ามเด็ดขาด
ห้ามเด็ดขาด
และหลังจากที่มีการแจ้งล่วงหน้าแล้วสามวันนะฮะก่อนเข้าฟาร์มนะครับต้องมีการพักอยู่ภายนอกฟาร์มเนี่ยอีกยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วหลังจากนั้นเนี่ยระหว่างที่กักตัวอยู่นอกฟาร์มยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยนะฮะก็ออกแบบสอบถามนะฮะฆ่าเชื้อทำการ swab ส่งตัวอย่างเข้าไปที่ห้องปฏิบัติการและถ้าผลออกมาแล้วว่าไม่มีการปนเปื้อน ASF ถึงจะอนุญาตให้เข้าฟาร์มได้
แล้วสำหรับบุคคลที่ทำงานอยู่ในฟาร์มนะครับเราจะมีการจัดการอย่างไรบ้างครับพี่
สำหรับบุคคลที่ปฏิบัติงานภายในฟาร์มนะฮะและมีความจำเป็นที่จะต้องออกไปข้างนอกก่อนกลับมาก็ต้องมีการกักตัวนะครับอย่างน้อยยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วก็ต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบก่อนจะเข้ามาในฟาร์มก็คือต้องมีการฆ่าเชื้อแล้วก็ swab ตัวเองแล้วก็อุปกรณ์เสื้อผ้าทุกอย่างมีการยืนยันว่าไม่มีการปนเปื้อนถึงจะกลับเข้ามาได้
แล้วถ้าหากเป็นกรณีที่มีการระบาดเกิดขึ้นแล้วสองกลุ่มนี้เราต้องจัดการยังไงบ้าง
ในกรณีที่มีการระบาดเกิดขึ้นแล้วทั้งเกิดภายในฟาร์มเองหรือในบริเวณที่ใกล้เคียงอันนี้คือต้องห้ามเลย
ต้องห้ามเลย
ห้ามให้คนนอกเข้าฟาร์มแล้วคนที่อยู่ในฟาร์มเองก็ห้ามออกไปข้างนอกด้วย
หลังจากกักตัวแล้วเนี่ยตอนที่จะเข้ามาในฟาร์มเนี่ยพี่ชาติช่วยลงรายละเอียดนิดนึงครับว่าจัดการยังไงบ้าง
พอจะเข้ามาในฟาร์มนะก็ต้องมีการลงทะเบียนอีกหนึ่งครั้งอุปกรณ์ที่นำมาติดตัวทั้งหมดจะต้องผ่านการฆ่าเชื้อต้องฆ่าเชื้อผ่าน ยู วี นะฮะหรือ ยู วี บวกโอโซนส่วนที่ไม่จำเป็นต้องเอาเข้าไปก็เก็บไว้ในล็อกเกอร์หลังจากที่ลงทะเบียนเสร็จแล้วก็ต้องมาทำความฆ่าเชื้อตัวเองนะครับโดยมีสองวิธีการก็คือใช้สเปรย์หมอกหรือไม่ก็เป็นการอาบน้ำผ่านน้ำยาที่ยิงเข้าไปในระบบแล้วก็เปลี่ยนเป็นชุดปฏิบัติงานของฟาร์ม
สรุปนะครับ ก็จะต้องมีการลงทะเบียนก่อน หลังจากนั้นอุปกรณ์ชิ้นไหนที่ไม่มีความจำเป็นจะต้องเอาเข้าไป ก็ให้เก็บไว้ในล็อกเกอร์นะครับ ส่วนอุปกรณ์ที่จำเป็นจะต้องเอาเข้าไปในฟาร์มเนี่ย ก็ให้ผ่านการฆ่าเชื้อ โดยอาจจะใช้ตัว ยู วี หรือเครื่องโอโซนนะครับ ส่วนคนเนี่ยก็มีทางเลือกสองทาง คืออาบน้ำที่มีการผสมยาฆ่าเชื้อ หรือผ่านสเปรย์ยาฆ่าเชื้อใช่ไหมครับพี่
จะให้ให้ดีเนี่ยตรงสเปรย์ยาฆ่าเชื้อเนี่ยถ้าเป็นเครื่องสเปรย์หมอกเนี่ยจะให้ประสิทธิภาพได้ดีกว่า แต่สำคัญที่สุดก็คือว่าหลังจากที่ผ่านการฆ่าเชื้อตรงนี้แล้วเนี่ยควรต้องอาบน้ำอีกหนึ่งรอบแล้วก็เปลี่ยนเป็นชุดปฏิบัติงานของฟาร์ม ส่วนอีกอันนึงที่อย่าลืมนะครับก็คือเรื่องของมืออันนี้ก็ต้องใช้แอลกอฮอล์เจลเช็ดล้างก่อนที่จะเข้าไปข้างใน
เอ่อขั้นตอนที่เราพูดกันเมื่อกี้ครับพี่หมอ หมายถึงการฆ่าเชื้อเพื่อเข้ามาในบริเวณโซนชั้นกลางหรือโซนสำนักงานของฟาร์มเท่านั้นใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับถ้าเราจะเข้าไปในโซนชั้นในหรือโซนที่มีการเลี้ยงสัตว์จะต้องมีการอาบน้ำฆ่าเชื้อและเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดฟาร์มอีกหนึ่งรอบสำหรับผู้ปฏิบัติงานที่อยู่ภายในฟาร์มที่จำเป็นจะต้องสัมผัสตัวสัตว์อันนี้อาจต้องพิจารณาเลือกใช้ชุดพิเศษนิดนึงสามารถที่จะสัมผัสสัตว์แล้วนำกลับมาฆ่าเชื้อได้หลายๆครั้งให้ตระหนักเสมอว่าตัวเราเนี่ยสามารถที่จะแพร่เชื้อได้ตลอดเวลาให้คิดเสมอว่าตัวเรานั้นสกปรกงั้นทุกครั้งที่มีการสัมผัสตัวสัตว์พยายามต้องฆ่าเชื้อตัวเองอยู่เสมอ
สรุปนะครับ เรื่องการจัดการบุคคลสำคัญมาก เพราะบุคคลสามารถนำเชื้อ เอ เอส เอฟ เข้าฟาร์มได้ ดังนั้นบุคคลที่จะต้องเข้าฟาร์ม จะต้องตระหนักและปฏิบัติตาม เอส โอ พี การจัดการบุคคลอย่างเคร่งครัดนะครับ
ถูกต้องครับหมอเลย
เยี่ยม
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
Subscribe
ถูกแล้วหมอหน่วยที่ช่องทางไหนบ้างครับ
มีช่องทาง Facebook YouTube Channel แล้วก็ ไลน์ แอดของ VetProductsGroup นะครับ
อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราสองคนนะครับ
ฝากติดตามพวกเราสองคนใน อี พี ถัดไปด้วยนะครับ
บ๊ายบาย